สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ New Yamaha XMAX Connected ครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูล X Series นะครับโหได้รับการเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง สมรรถนะการขับขี่นี่มีสนามให้ทดสอบด้วย จะเร้าใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของ New Yamaha XMAX Connected นะครับ ต้องบอกว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเปลี่ยนโฉมไปจากเดิมเลย ครั้งนี้ Yamaha เขาตั้งใจทำมาเพื่อเป็น Sporty Premium AT นะ เป็นรถสปอร์ตพรีเมียมในแบบสกูตเตอร์ 300 cc นะครับ เริ่มจากนี่เลยมุมมองด้านหน้าเขาเปลี่ยนใหม่เลยเป็น X Icon นะครับ ไฟหน้าของเขาเป็น Full LED แล้วก็เป็นแบบ X Shape เป็น X Line แบบนี้นะ คือจะตัดกันระหว่างไฟหรี่กับไฟต่ำและไฟสูงจะเป็นตัว X Shape ทั้งหมดเลย ถ้าบิดกุญแจขึ้นมาเดี๋ยวบิดกุญแจขึ้นมาก่อน ปึ๊บนี่จะเป็นไฟหรี่ LED แบบนี้ แล้วถ้าสตาร์ทปุ๊บไฟต่ำจะติดที่ดวงด้านนอกก่อนเป็น X Shape สวยมากๆดุดันมากๆ แล้วก็ตำแหน่งของไฟเลี้ยวจากเดิมที่แปะไว้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ยกขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วไฟเลี้ยวเป็น LED ด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นชิวหน้าตรงนี้นะครับตัวบังลมด้านหน้าตรงนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยชิวหน้าเนี่ยเปลี่ยนทรงใช้ของเดิมไม่ได้นะแต่ว่าเตี้ยลงจากเดิมเนี่ยประมาณ 5 มิลลิเมตรแต่ว่ายังปรับ manual อยู่นะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าเหมือนกับคู่แข่งนะก็คือคุณอยากจะยกชิวสูงคุณต้องมาเนี่ยเอาหกเหลี่ยมมาถอดและยกชิวขึ้นแล้วก็ล็อกน็อตใหม่มันก็จะสูงขึ้นยังปรับมืออยู่ก็อันนี้ถ้าทำมาเป็นไฟฟ้าจะแจ๋วกว่านี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของก้านเบรกตรงนี้นะครับก้านเบรกตัวนี้มีการปรับระยะให้มันยาวขึ้นแล้วก็ชิดเข้าไปกับตัวประกับแฮนด์มากยิ่งขึ้นเวลากดเบรกการกะน้ำหนักเบรกการกะระยะในการเบรกทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ Fairing ด้านหน้ารวมไปถึงด้านข้างตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยจุดยึดต่างๆไม่ตรงกันนะครับใช้ของเก่ามาใส่ไม่ได้แล้วก็ของเก่ารุ่นเก่าที่อยากจะแปลงมาเป็นตัว XMAX Connected เนี่ยไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าช่างไทยทำได้แต่ว่าในเรื่องของจุดยึดทาง Yamaha บอกชัดเจนว่าไม่เหมือนกันไม่ตรงกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนไปตรงนี้ผมชอบผมโอเคดีขึ้นนะครับก็คือในเรื่องของเบาะนั่งตัวนี้นะครับเขามีการปรับนี่ในเรื่องของตัวระหว่างขาหนีบตรงนี้ให้มันแคบลงของเก่าเนี่ยมันจะอ้วนๆกลางๆหน่อยเวลาขี่แล้วขามันจะกลางๆขาแตะพื้นไม่ค่อยถึงอันนี้เขาขุดเว้าแล้ว มันแคบลงนะครับเวลาเราขึ้นไปนั่งขี่เนี่ยมันก็หนีบเบาะได้ง่ายขึ้นแล้วเวลาจอดอ่ะขามันก็ลงถึงพื้นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใต้ U-Box แม้ว่าเขาจะปรับเชฟเบาะใหม่แต่ว่าใต้ U-Box ก็ยังสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้2ใบนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านในกว้างเนี่ยเห็นนะคุณไหมเขาจะขุดเว้าตรงนี้เห็นนะมันจะบีบเข้ามาของเก่ามันจะกลางๆแต่นี่เขาบีบเข้ามานะครับก็ เก็บของได้เยอะเหมือนเดิมนะครับเบาะก็ปรับเป็นสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้น มีโลโก้ XMAX มีโลโก้ Yamaha อยู่ด้านท้าย แล้วก็ fairing ด้านท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งชิ้น มีเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงนี้ครับ ออกแบบให้เป็นรูระบายอากาศนี่ จะเรียกว่า winglet ก็ไม่ใช่นะ เป็น fairing ที่แบบเจาะรูระบายอากาศของเครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์มันวางนอนอยู่ตรงนี้พอดีใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นรูระบายอากาศออกสองฝั่ง ก็โอเคนะ ดีไซน์เขาก็ทำในเรื่องของ aerodynamic ด้วย แล้วก็ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ปิดท้ายนี่เลยไฟท้ายเป็น X shape อ่ะบิดกุญแจให้ดู นี่ ไฟหรี่ไฟท้ายนะครับ เป็นตัว X shape ทั้งหมดเป็น Full LED นี่ถ้ากดเบรกจึงนี่จะเป็น X shape แบบนี้เลย ถ้าเปิดไฟเลี้ยว ชึงนี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมด ส่วนจุดที่เป็นไฮไลท์ของเจ้า Yamaha XMAX Connected คันนี้ก็คืออยู่ที่นี่เลยครับ หน้าจอ 2 ชั้น Dual Display ของเขานี่ดูกราฟิกลวดลายเป็นไงขึ้นมา มีตัวขึ้นมากดเป็นไงนะครับ จอด้านบนเนี่ยเป็น LCD นะ 3.2 นิ้ว อันเนี้ยบอกข้อมูลการขับขี่บอกน้ำมันเชื้อเพลิง บอกความเร็วเป็นดิจิตอลใช่ไหมแต่ว่าจอล่างเนี่ยเป็น TFT 4.2 นิ้ว เป็นจอสีด้วยนะครับทำอะไรได้บ้างอ้าวกดเล่นเมนูกันเลยป้าม Music สามารถต่อบลูทูธที่โทรศัพท์ได้นะครับ ฟังเพลงได้ทั้ง Spotify j o o x YouTube ฟังได้หมดเลย แล้วคุณสามารถเปลี่ยนเพลงเพิ่มระดับเสียงเพลงหรือว่าเบาได้ทั้งหมดเลยที่ประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับเอาเลื่อนไป Setting สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะครับ Weather นะครับสภาพอากาศคุณสามารถดูล่วงหน้าได้ 7 วันนะครับดูสมมติคุณจะไปภูทับเบิกจะออกทริป คุณสามารถเช็คได้ว่าตรงเนี้ยสภาพอากาศเป็นยังไง ในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง สามารถเช็คได้ แต่ตรงเนี้ยต้องเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนก่อนนะครับ Notification ก็คือการแจ้งเตือนทั้งรับสายโทรศัพท์ทั้งข้อความต่างๆ คุณสามารถอ่านข้อความที่หน้าจอตัวนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ Navigation ตรงนี้จะทำงานร่วมกับ Garmin นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเขาเรียกว่า Garmin Street Cross ตรงนี้คุณต้องโหลดแอปพลิเคชัน Garmin Street Cross มาก่อนที่โทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธลงทะเบียนให้เรียบร้อย คุณสามารถดู map แผนที่บนหน้าจอ TFT 4.2 นี้ได้เลย ดูที่จอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Meter Display ตรงนี้คุณสามารถเลือกปรับได้ นี่เลือกปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นจอเปล่าๆนี่มันก็จะเป็นมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ ดิจิตอลแบบนี้เลย สวยงามมากๆ สามารถเชื่อมต่อได้ครบ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัว New Yamaha XMAX Connected เนี่ยเขาเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ได้นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถฟัง music ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะ คุณแค่เชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวรถ แล้วก็บลูทูธที่หูฟังของคุณ คุณสามารถเพลิดเพลินไปตลอดเส้นทางได้ทั้งหมดเลย นี่คือความล้ำสมัยของ New Yamaha XMAX Connected ครับ ส่วนในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่รายละเอียด feeling การขับขี่ตรงนี้ขอไม่พูดถึงมากละกันมีสนามให้ทดสอบเมื่อกี้ได้ไปขี่มาแล้วนะครับ feeling การขี่ต้องบอกว่าเหมือนเดิมเครื่องยนต์ตัวเดิมกระบอกสูบลูกสูบระยะชักคือเครื่องยนต์เดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงแชสซีระบบช่วงล่างตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่างด้านหน้า telescopic แกน 33 มิลระบบเบรกทุกอย่างเหมือนเดิมมี ABS มี traction control นะครับ feeling การขับขี่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยผ่านมือมาหมดแล้วนะครับ Yamaha XMAX 300 ตัวเก่าเนี่ยขี่ดียังไง XMAX Connected ตัวใหม่ขี่ดีเหมือนเดิมทุกประการนะครับ feeling การขับขี่ไม่มีอะไรต้องติต้องชมกันอีกต่อไปแล้วนะครับส่วนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาสิ่งที่ชอบนะครับแน่นอนว่ารูปลักษณ์และดีไซน์ครั้งนี้ปรับมาเนี่ยมันดูสปอร์ตขึ้นนะครับเป็นสปอร์ตพรีเมียมสกูตเตอร์ที่โอเคเลยดูดีภาพลักษณ์วัยรุ่นชอบแน่นอน feel ซิ่งเอาไปแต่งขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของความอัจฉริยะนะครับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะครับคำว่า Connected เพิ่มเข้ามาเชื่อมต่อได้ทั้งแอปพลิเคชันเชื่อมต่อได้ทั้งระบบบลูทูธนะครับมีในเรื่องของระบบนำทางการมินมาให้อีกโอ้โหฟังเพลงได้อีกเดินทางเพลินมากๆสามารถเช็คสภาพอากาศได้ด้วยอัจฉริยะมากๆนี่คือจุดขายของเจ้า New Yamaha XMAX Connected ของเขานะครับส่วนราคาค่าตัวครับอยู่ที่ 189,900 บาทฟังดูเนี่ยเพิ่มจากเดิมมาพอสมควรเหมือนกันนะก็ราคาขยับขึ้นมานะครับแต่ว่าโอเคละเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาคุณเอาไปติดตั้งเพิ่มเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับจ่ายไปทีเดียวคุ้มจบแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่จริงๆอยากให้เพิ่มขึ้นมาหรือว่าอยากให้มีเพิ่มขึ้นมาก็แน่นอนว่าในเรื่องของ windshield ไฟฟ้าถ้า Yamaha ใส่มาให้ด้วยผมบอกเลยมันจะเต็มมากๆรวมไปถึงขุมพลังเครื่องยนต์ถ้าขยับ CC ขึ้นมาสักหน่อยให้มันสูสีกับคู่แข่งที่มีอยู่ในท้องตลาดผมเชื่อว่า New Yamaha XMAX Connected เนี่ยขายดิบขายดีกว่านี้แน่นอนแต่แค่นี้ยอดจองก็ถล่มทลายแล้วเปิดตัวที่ Motor Expo สดๆร้อนๆตอนนี้ยอดจองเนี่ยโอ้โหถล่มทลายมากๆหลายพันคันไปแล้วทีเดียวนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้โห เสียงอะไรเนี่ย